ก็ ที่พูดไปในคลิปก่อนๆเนาะ ก็สั่งมาพร้อมรองเท้าแล้วก็ พร้อมลูกบอล นะครับก็ คิดว่า ในอนาคตอันใกล้ก็น่าจะ สั่งทางร้านอีกและอุดหนุนนะครับเพราะสินค้าทางร้าน คุณภาพคับแก้วนะครับ เนื้อผ้าดีมากเลยเบาเบามากนะครับยังไม่ใส่หรอกผมจับดูเนี่ย เบานะครับแล้วก็ ช่วงแต่ละช่วงก็จะมีโปรโมชั่นทางร้านเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดของเสื้อผ้า 60-70% 30-40% นะครับ และก็รองเท้าที่รุ่นใหม่ๆมาเนาะใครที่สนใจในเรื่องของที่เป็นของแท้เลยนะทางร้านก็นำมานะครับ แล้วก็จะมีช่วงลดถ้ามีตัวใหม่ๆเข้ามานะครับตัวเก่าๆก็จะลด 20 30 40% เนาะใครสนใจก็ไปดูร้าน สปอร์ตชั้นนำเนาะก็ร้าน Ari นี่แหละ ที่เรารู้จักกันเนาะ สำหรับใครที่ สนใจ นะครับเรื่องรองเท้าเรื่องเสื้อผ้าชุดกีฬา ฟุตบอลแล้วก็กีฬาอื่นๆรวมทั้งอาจจะ เสื้อผ้าลำลองก็มีนะครับก็เข้าไปดูทางร้านได้เลยนะผมก็ อุดหนุนทางร้านแล้วก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับก็ทยอยซื้อ นะครับเพราะว่า ก็เรื่องของกีฬากับความชอบของเรามันก็อยู่ด้วยกัน นะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ จนกว่าจะไม่มีแรงเล่นเนาะนี่ผมก็ได้เสื้อมา ก็เป็นเบอร์ XL ผมสั่งมาพร้อมกับ กางเกงแล้วก็อุปกรณ์หลายอย่างนะครับเสื้อผ้า เนื้อผ้าดีมากเลยเบาสบายนุ่มนะครับก็ กะซื้อมาใส่ ซ้อมบอลนะครับกับน้องๆนี่แหละ เนาะก็เผื่อ เราอาจจะเทรนเด็กหรือพาเด็กพาน้องไป คัดบอลคัดอะไรตามฝันเนาะเพราะคนรักฟุตบอลยังไงก็อยู่วงการฟุตบอล เนาะก็ยังรักอยู่ จะอายุเท่าไหร่แล้วก็ยังรักอยู่ เนาะ ก็เนื้อผ้านะครับ นุ่มเบาสบายมากนะครับเป็นผ้าที่เหมาะกับการเล่นกีฬาเนาะสำหรับผมก็ใส่ทั้งเสื้อที่เป็น ชุดฟุตบอลนะครับมีทั้งของที่ เขาให้มาก็มีตามงานก็มีของที่ซื้อจากช็อปก็มีของที่สั่งออนไลน์ก็มี ก็ใส่ตามโอกาสแล้วก็ใส่ตามนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นของคนไทยเรา ดีมากเลยนะครับแล้วก็ราคาก็ ราคาก็ ไม่ได้แพงนะครับจับต้องได้ง่ายนะครับตัวหนึ่งก็ที่ผมสั่งก็มีส่วนลดนะทางร้านก็มีลดให้เยอะอยู่นะครับราคาก็ ที่อยู่นี้ก็ไม่แพงนะครับก็390นะครับ300-400ก็ไม่แพงแต่ถ้า เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็จะแพงหน่อยก็แล้วแต่ช่วงจังหวะช่วงโอกาสที่ลดนะครับแล้วก็ดูเอาละกันนะครับตอนนี้ผมก็มา แกะให้ดูเนาะก็เป็นของสีขาวนะด้านหลังก็ไม่ได้มีเบอร์มีอะไรหรอก ก็ไว้ใส่ซ้อมกีฬาฟุตบอลเนาะพร้อมใส่กับกางเกงจ็อกเกอร์ แล้วก็เสื้อคอเต่า รัดรูปที่ผมรีวิวไปแล้วคลิปก่อนนั่นแหละ แล้วก็มาแกะให้ชมเนื้อผ้าดีมากเบาสบายนะครับเบาสบาย เป็นผ้าที่ ระบายอากาศได้ดีเลยแหละ เพราะว่า เสื้อแบบนี้เหมาะกับการเล่นกีฬาการออกกำลังกาย นะ ก็ ซื้อมาแล้วถูกใจน่าจะมีการอุดหนุนกันอีกนะครับท่านใดที่สงสัยก็สอบถามได้เนาะ อันนี้ผมซื้อมาใส่เองนะครับผมซื้อมาใช้เอง เนาะ ก็เลยแกะให้ดูให้ชมนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจก็ได้ไปถามดูทางร้านเนาะ ถ้าใครที่ดูอยู่เนาะ ผมก็ซื้ออะไรผมก็มาแกะให้ชมนั่นแหละนะถ้าถามว่าผมกับทางร้าน รู้จักกันไหมไม่รู้จักหรอกนะครับผมก็ใส่ผมใช้อะไรผมก็แกะให้ชมเนาะเผื่อใครสนใจนะครับก็ประมาณนี้แหละ ผ้าดีมากเลยนะครับตะคงตะเข็บเยี่ยมมากนะครับเหมาะใส่เล่นกีฬาแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับใครสนใจก็ สอบถามแล้วก็ <coughs> เข้าไปดูที่ร้านได้เลยนะครับวันนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วมั้งคลิปนี้ก็สวัสดีครับเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ ประมาณนี้เนาะ ไซส์ XL